เริ่มแล้วงานสืบสานวัฒนธรรมโบราณบ้านตันหยงสตาร์ เมืองท่าโบราณ บ้าน Tutor krukie แหลมหยงสตาร์ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน ดูสิมีรำรองแงงด้วย มีขนมพื้นบ้านเยอะแยะมากมาย มาเที่ยวกันมาลองชิมขนมพื้นบ้านบ้านครูกี้ กันเยอะๆเลยค่ะ มีขนมปม ขนมด้วง ขนมเบซัมหรือบ้านเราเรียกว่าขนมแด้หรำนั่นเอง อร่อยมาก ฝีมือคนเฒ่าคนแก่ของที่นี่นะคะ เขาทำแจกกันทุกคืนเลยค่ะ มาเที่ยวชมงานกันเยอะๆเลยค่ะ มาได้เลย มีรองแงงด้วยนี่เป็นคณะกรรมการผู้จัดงานที่มีงานเกิดขึ้นในวันนี้
แปดร้อย
รำรองแงงด้วยนะคะ เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้าน บ้านตันหยงสตาร์ค่ะ โอเค และมีการละเล่นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนในตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง โดยอบตตำบลท่าข้ามนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยค่ะ ดูวันนี้วันแรก คนเยอะมาก